เรามาตอนบ่ายสามเราจะกลับตอนห้าโมงเปย์ตัวเองใช้เงินวันละแสนแซ่บนัวๆ <laughs> ชมคุณยายตำราวอยู่ที่ราว โอ้ยสวยมากดูนี่แหละพญานาคตาหนวด <laughs> พ่อกระดวด
พูดทำไม
เอาตอนนี้เราจะไปริมโขงแขวงสะหวันนะเขตไปริมโขงเดี๋ยวไปเบิ่งริมโขงอ่ะเป็นแนวใดเนาะบรรยากาศดีบ่เดี๋ยวตามพี่มาเด้อเดี๋ยวสิพาไปวันนี้นั่งสามล้อมีพี่น้อยพาไปอุ้ยสบายอย่างนี้ล่ะคนขับรถ วี ไอ พี เดี๋ยวสิใส่เบอร์โทรให้เด้อจ้ะท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวใส่เบอร์โทรให้ใครอยากมาเที่ยวอาสวรรค์นะเขตกะแวะมาเลยจ้ะสบายสะดวกสบายเนาะมีทั้งสามล้อมอไซค์ให้เช่ามีรถตู้ก็มีหลายแบบแบบที่เฮามักเนาะมื้อนี้อีมาหลายคนก็เลยนั่งสามล้อแต่จ้ะไปไปริมโขงกันเย้อากาศดีเดี๋ยวอีสิไปถาม rate แลกเงินเด้อว่าแลก rate เท่าใดเนาะ rate เท่าใดคะตอนนี้สี่แสนหกสิบห้าให้ให้ได้หลายกว่านั้นบ่จ๊ะ <laughs> สี่สี่หกสี่หกสิบห้าแลกก่อนก็ได้จ้ะ <coughs> หนึ่งพันแลกได้สี่แสนหกหมื่นห้าพันเดี๋ยวจะ rate ตอนนี้ก็แล้วแต่ว่าล้านเนาะนั่นแหละเฮาสะดวกมันใดใกล้มันใดเฮาก็แลกมาหันก็แลกสักห้าร้อยก็ได้แลกห้าร้อยแลกห้าร้อยจ้ะนึกว่าให้สี่แสนเจ็ด <laughs> แลกห้าร้อยเพราะว่าเราไปกลับเราไม่ได้พักเนาะนั่นแหละเพื่อได้ซื้อของอยู่ริมโขงเพื่อไปนั่งกินอย่างอันนี้หนึ่งแสนสองแสน
สามหมื่น
สามหมื่น
สองพัน
อ๋อสองพัน
ห้าร้อยกีบ
อันนี้เลขสองใช่ไหมเดี๋ยวเด้อสองพัน
สองแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย
แลกไปห้าร้อยนะเราจะใช้หมดแบบนี้เรามาตอนบ่ายสามเราจะกลับตอนห้าโมงมาขึ้นเราจะไปริมโขงโอ้แบงค์อันนี้แบงค์ห้าหมื่นห้าสิบพันใช้เงินวันละแสนวันนี้เราจะมาเปย์ตัวเองใช้เงินวันละแสนนะที่สปป.ลาว <laughs> เปย์เงินวันละแสนไปสโมสรพ่อพ่อพ่อกระดวดมาเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเนาะ <laughs> ตลาดสโมสร <laughs> พ่อกระดวดเด้อตอนนี้เข้าแวะไอ้ตลาดอย่างนั้นตลาดตลาดแรงเนาะตลาดสโมสรพ่อกระดวด <laughs> โอ้ยมามีหมูหมูย่างโอ้ยมีตำบักหุ่งอุ้ยซื้อไปกินริมโขงบ่ตำลาวนี่ซื้อไปกินริมโขงได้นะเราตำลาวบ่จัดตำลาวบ่มีจานมีมีมีจานมีจานโฟมบ่จ้ะแม่มีเนาะหนูเสียไปกินริมโขงเอาตำลาวจ้ะอ่ะคกเท่าไหร่คะสี่พันกีบเนาะเอาคกหนึ่งจ้ะสาวบาทอุ้ยเอาคกหนึ่งแล้วจ้ะแบบแซ่บๆนัวๆ <laughs> เอาข้ามไปกินอยู่บ้านเอาไปตำลาวมาซื้อไก่ได้นี่อุ้ยเป็นตาแซ่บอันนี้เป็นตาแซ่บนี่ตำลาวของแท้เด้อมาตำอยู่ลาวนี่อยู่อ่ะแกงหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บอุ้ย คุณเอาแกงหน่อไม้บ่สักถุงเอาแกงหน่อไม้ถุงหนึ่งถุงเท่าไหร่คะ สิบพันคือกัน
เจ็ดพันก็มีสิบพันก็มี
เอาสิบพันค่ะสิบพัน อ๋อสิบพันสี่ถุงใหญ่เหรอ อ๋อ สิบพัน โอ้ ต้มไก่บ้านซุปไก่บ้าน เดี๋ยวเอาแกงหน่อไม้ หิวน้ำให้น้องพาไปซื้อไปลูกเดี๋ยวคุณยายจะตำตำลาวเนี่ย โอ้นั่นก็ถุงเบอเริ่มนี่ชมคุณยายตำลาวอยู่ที่ราว ถุงบักใหญ่เลยสิบพันกีบเด้อกับประมาณเก้าบาทประมาณนี้เดี๋ยวจ่ายเพิ่นกันเด้อ จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ได้กินแกงหน่อไม้กับตำราวคุณแม่จะตำราวให้ อยู่ราวคือตำราวเลย นี่เขานี่ข้าวเหนียวป่ะจ๊ะ อ๋อข้าวหุงฮ้อนๆข้าวเหนียวข้าวหุง เฮ้ยเขาจะได้กินป่ะเนี่ย สงสัยเขาจะได้กินอยู่บ้านเฮาคนเอาไปกินอยู่ไทยซื้อแกงหน่อไม้ไปกินอยู่ไทย <laughs> อ้าวไม่มีน้ำเลยเหรออ๋อไม่มีน้ำเปล่าข้ามไปซื้อน้ำเปล่ากันเด้อรถหลาย เดี๋ยวเราต้อง เราต้องใช้วิจารณญาณในการข้าม แล้วเราก็ต้องเบิ่งฝั่งนี้วันนี้ ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย <laughs> น้ำเปล่าเย็นเย็น น้ำเปล่าขวดใหญ่ขวดเท่าไหร่จ๊ะ ห้าพันเนาะ จ่ายไปแบ่งสองหมื่นแบ่งสามพันอันนี้หาอย่างนะห้าพันอุ้ยใส่เงินทีห้าพันเป็นหมื่น <laughs> แป๊บนึงด้วยจ้ะ โอเคจ้าได้เงินทอนหมื่นห้าพัน นี่อยู่หมองตลาดอย่างนะตลาดสโมสรเนาะ สโมสรอย่างละลืมแล้วสโมสร
สโมสรตำรวจ ตำรวจไง
<laughs> ตลาดแรงเนาะแม่ตลาดแรงอย่างนะแม่
ตลาดแรงรักสอง
ตลาดแรงลักสองอ๋อลักสองอันนี้ถนนอย่างคะถนนวิไลเนาะค่ะ
ได้อยู่บ้านประเทศก็เป็นบ้านนะสุนันทา
อ๋อบ้านสุนันทานะจ๊ะอ๋อโอเคจ้ะฝากกดติดตามไปได้จ้าช่องอีฟฟี่ยีนค่ะอีฟฟี่ยีนเด้อจ้า เราจะต้องฝ่าวิกฤตการข้ามถนนอันนี้รถพยาบาลคุณใช่ไหมอันนี้คือรถพยาบาล รถ หมอเมืองอุทุมพร คือเราจะหมดเวลาแล้วเนี่ย เลาะริมโขงก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย
ป่ะ
<laughs> ป่ะคุณ
มอไซค์
อู้คันนั้นมาแรงมาก พอได้จ้ะแม่ สิบพันเนาะอันนี้เนาะ <laughs> จ้ะเห็นค่ะ จ้าจ้าไปหิวน้ำเดี๋ยวเราไปกินในรถลูกไปเดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตลาดตลาดแรงตลาดแรงอยากกินยัง โอ้ยมีอันนี้ เอาตีนไก่ จ้า โอ้ จ้าอาหารแม่เอาน้ำให้กินไป มีหลายอย่าง ใช้เงินทีห้าพัน มีของหวาน <laughs> ของหวาน จ้า <laughs> ของหวานแซ่บๆนี่เห็นกับข้าวกับมีอุ้ยหลายอย่าง นี่แต่แนวเป็นแต่แซ่บนี่ เห็นดีละว้าวเลย กับข้าวแรง เดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ มีหัวหมูด้วย หัวหมูปะไก่ก็มีเหรอโตเท่าใดคะไก่ อ๋อแม่ค้าอยู่พุ่น <laughs> ไก่โตเท่าใดคะ ไก่ไก่หกสิบโอ้ ไก่หกสิบพัน ตากันร้อยหนึ่งเนาะประมาณร้อยหนึ่งประมาณนี้ปะร้อยห้าสิบปะ ว้าวเลยไปกันเล่า อุ้ยปิ้งปลาก็มี <laughs> มีปิ้งปลาแต่ไม่ได้กินปะเราเดี๋ยวเรา จะไปดูริมโขงกัน ไปดูริมโขงกันเด้อ เราน่าจะได้ขับแค่รถเลาะนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวเราจะไป อะไรนะไปริมโขงเดี๋ยวเราจะไปริมโขงได้เยอะเลย แกงหน่อไม้อยู่ลาวตำลาวอยู่ลาวมาซื้อที่ลาวเลยจ้ะ
ของชื่อง่ายๆเองจำไม่ได้
อ๋อเป็นอนุสาวรีย์พระหนูหัดอะไรอยู่พูนเลยวันนี้จะเป็นสวนสาธารณะ อ๋อริมโขงแล้ว อ๋อแต่เขากันเลาะเลาะใกล้ๆริมโขงได้เลยเหมือนกันจ้ะพี่ ยาวป่ะคะพี่ ริมโขง อ๋อ สวยเห็ดสวยเนาะพี่
บ๊ายบายจะถึงฝั่งแล้วนะคะ
โอ้แต่มีเวลาหลายๆก็น่าจะสนุกอ่ะ <laughs> ถ้ามีเวลาหลายๆเนาะมื้อนี้เฮาฟ้าวเฮามาบ่ายบ่ายสามกลับห้าโมง <laughs> อืมพอดี รถมารถโดยสาร อ๋อก็จะมีนั่งกิน โอ้ยหอแก้ว วัดภูมโนรมไหม นั่นจะเป็นฝั่งมุกดาหาร ฝั่งมุกดาหารนะคะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งมุกดาหารก็จะมีนู่นเลยไกลๆหอแก้ว นี่ตอนนี้เราอยู่ริมแม่น้ำโขง อันนี้หอมเหสักเมืองไกรสอนพรหมวิหารเหรอคะ เอาเขาคือเอิ้นว่าเมืองไกรสอนนี่ อ๋อเพิ่นสิมีงานหยังคะพี่
นี่นะพญานาคนี่
อ๋อ วันที่หกถึงเจ็ดเดือน เดือนนี้บ่คะ
เดือนนี้
อ๋อ มื้ออื่นเหรอ โอ้ มื้ออื่นเพิ่นมีงานนี่แหละพญานาคเนาะบวงสรวงบวงสรวงพญานาค
ถึงแล้วค่ะ
โอ้ยถึงแล้วค่ะริมโขง
หนูพูดตั้งแต่แม่หันแบบไม่พูดเลยอ่ะ
เหรอ เหรอ โอ้ยสวยมาก
โอ้วิวดีมากลมเย็น
ลมเย็น
ไปตั้งเลย
เปตองอ๋อเปตองนี่เพิ่นเล่นเปตอง
ข้าวมากินที่ไหนเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเรือถ้าเขาเปิดด้านเรือกันมานี่ก็นี่เลย
อ๋อจ้ะด่านเรือสิมาหมองนี่ถ้าข้ามมาจากอ่า
ตอนแม่ไปซื้อแม่บอก
ประเทศไทยมุกดาหารเนาะค่ะมาจากประเทศไทยก็สิด่าน
แม่อี
ด้านเรือท่านได้
แม่ตอน
ด่านอ๋อด่านเรือยังบ่เปิดเหรอคะพี่
ตอนแม่
อ๋อด่านเรือยังบ่เปิดตอนนี้
ตอนแม่ไม่ซื้อแม่บอกว่าเอาอย่าไปกินที่ริมโขง
ริมโขงเราไม่มีเวลาแล้วลูกเราเราน่าจะได้นั่งเราจะไม่ทันรถลูกใช่เดี๋ยวไม่ได้กลับหา
ไม่ใช่แม่พูดทำไม
เอาพูดเฉยๆถ้าไม่ทันเราก็เปลี่ยนแปลงได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าแม่พามาใหม่
ที่ที่หลังพามานอนที่นี่บ้างได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ที่หลังตรงใกล้ๆตรงนี้เลยได้ไหม
โอ้นี่ไงเขามีอันนี้ด้วยดูสไลเดอร์ โอ้ยสวยมากดู สนามเด็กเล่น นี่สนามเด็กเล่นบอนจอดโหลดจากอุ้ยอ่านออกอยู่เธอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขายของ ซินดาดเนาะนี่ร้านซินดาดนี่ เดี๋ยวเราต้องมาต้องมาร้านนี้รอบหน้ารอบหน้าเด้อ
นั่งเรือข้ามไปเนี่ย
เดี๋ยวนั่งเรือข้ามมารอบหน้าจะนั่งเรือข้ามมา รอบนี้นั่งรถทัวร์รอบหน้านั่งเรือ
เขาเปิดเขาเปิดด้านเรือนั่งเรือมา
จ้า
มันมีชุดสมีพอทางหน้าเขาเหตุการณ์ก่อสร้างไปบ่ได้
อ๋อจ้า
เดี๋ยวอีพาไปเบิ่งเมืองเก่า
จ้า
พาไปเบิ่งเมืองเก่า
จ้าไปเบิ่งเมืองเก่ามาจ้ะอ๋อเดี๋ยวพี่เพิ่นสิพาไปเบิ่งเมืองเก่า
ใจกลางเมืองเมืองเก่า
อ๋อ เป็นย่านเมืองเก่า เมืองเก่านี่เป็นเป็นโบราณของ
เมืองโบราณชาวฝรั่งเขามาสร้างไว้แต่
ของ ฝรั่งเนาะเป็นฝรั่งมาสร้าง
ฝรั่งเขา
สมัยสงครามเหรอพี่ นี่สวยวิโน เป็นแบบสไตล์แบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมี
เปิดก็ยังอนุรักษ์เนาะ
ก็จะมีตลาดกลางคืนอยู่นี่เดี๋ยวนี้เขาบ่บ่เฮ็ดเขาขายเครื่องบ่ดีเลยเขาบ่เปิด
อ๋อจ้ะ
อ๋อเป็นเป็นตลาดโต้รุ่งตอนกลางคืน
เป็นตลาด
ตลาดกลางคืนแต่ก่อน
โต้รุ่งกลางคืน อันนี้โบสถ์โบสถ์เก่าลงไปถ่ายรูปค่ะ
โบสถ์คาทอลิก
จ้ะ
ต้องไปถ่ายบ่
ได้ได้จ้ะพี่ลงจ้ะลงบอ ไปได้หมดเลยเรา บ่อนี้จะเป็นย่านแบบเมืองเก่าเนาะเป็นย่านแบบเมืองโบราณสมัยแบบ สงครามโลกอะไรเงี้ย นี่เลยสวยมาก กลับไปเข้าคิวกับบขสแล้วสิไปซื้อตั๋วกับมุกดาหารแล้วจ้ะเดี๋ยวไปซื้อตั๋วอยู่มองคิวรถเนาะคิวรถเขาคิวรถเมล์สะหวันนะเขตเออกะอิบนั่งรถมาจากมุกดาหารเนาะนั่งมาจากมงด่านอีบนั่งรถอ่ามุกดาหารสะหวันนะเขตรถบัสนั่นแหละก็นั่งอยู่ที่ด่านสี่สิบห้าบาทกลับมาลงอ่ะปั๊มพาสปอร์ตแล้วก็ มาบอกอย่างนะบอกข้อสอเอ้ยเขาเปิดอย่างนะคิวรถคิวรถเมล์ อันนี้อิฟเหมา ห้าร้อยนี่แหละสี่คน <laughs> สี่คนนะคะถึงแล้ว
ซื้อตัวเลยรออยู่นี่ซื้อตัวเลยรอเดี๋ยวรถเขาขึ้นมาเทียบคิว
อ๋อจ้าโอเคค่ะเดี๋ยวจ่ายกันนะห้าร้อยบาท โอ้เบอร์เบอร์อย่างคะ
ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
ห้าห้าเก้าหนึ่ง
ศูนย์สองศูนย์
ห้าห้าเก้าหนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สอง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่งโอเคเบอร์ลาวเด้อจ้าพี่น้อยเด้อจ้าใครสนใจสามรอดเที่ยวชมเมืองสะหวันนะเขตเนาะอุ้ยพี่พาเลาะพาเลาะหลายหม่องตลาดโอดอฟเนาะแล้วก็อีกอย่างนะไอเต็กเนาะเขาก็ไปไอเต็กตลาดสวรรค์ ตลาดสวรรค์แล้วก็ตลาดอ่าแรงเนาะพี่เมื่อกี้ตลาดแรงแล้วก็เลาะริมโขงค่ะอู้แล้วก็ไปเดินเมืองเก่าเนาะไปเบิ่งโบสถ์นั่นแหละอุ้ยคุ้มคุ้มเลยแต่สนุกสนานแต่จังใดก็แวะมาใช้เวลาเที่ยวสองชั่วโมงเรามาทันรถจะซื้อซื้อตั๋วกลับ
บ๊ายบายชวนนะเขต
เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะ
อย่ามาเที่ยวหมู
บ๊ายบายค่ะ <laughs> พาไปซื้อตั๋วเดี๋ยวไปซื้อตั๋วขากลับ อันนี้เฮาซื้อเฮาซื้อตั๋ว กับมุกดาหารจ่ายเป็นเงินลาวค่ะพี่สามคนจ้ะพี่คนละสองห้าพันเป็นเจ็ดสิบห้าพันเนาะพี่เนาะเดี๋ยวเด้อหนูเบิ่งก่อน คิดบ่ทันแล้วตอนนี้เท่าใดเนาะประมาณห้าสิบบาท <laughs> ประมาณนี้ จ้าขอบคุณค่ะ รถรอบสุดท้ายห้าโมงครึ่งเอ้ยเราทันเราทันเราทันรอบห้าโมงครึ่งนี่ อันนี้ออกตอนเช้าตั้งแต่แปดโมงเช้าเนาะ แปดโมงเช้าเลยแปดโมงเช้าก็มีตามนี้เลยด้วยจ้ะรอบสุดท้ายก็คือ ห้าโมงแลงนี่ไผสิมาเที่ยวก็สามารถแบบ มาแบบ one day trip ได้เลยก็คือมาเช้าเย็นกลับได้เลยสะดวกสบายแฮง ค่ะมาแต่แต่เช้ามาเที่ยวเลาะเมืองสะหวันนะเขตได้มานั่งแบบจิบเบาๆได้เด้อแวะมาหลายๆนะจ๊ะเดี๋ยวอิฟกลับแล้วกลับมุกดาหารแล้วเดี๋ยวเฮาไปนั่งซิมตำลาวก่อน <laughs> เป็นจังใดเนาะมาซิมตำลาวอยู่ในประเทศลาวเลยแบบนี้ เดี๋ยวชิมตำลาวกันเถอะได้ได้ตำไทยไหมเนี่ย <laughs> สั่งตำลาวได้ตำไทยหรือเปล่า ว้าว ชิมก่อนนะแซ่บไหม
เหรอ
มันจะจูดจ๊าดไหมเนี่ย <laughs> อีวาอยากกินด้วยนี่เลย
น่ากิน
อืม อืม
แม่มันเผ็ดไหมอ่ะ
แซ่บแซ่บ
แม่มันเผ็ด
แซ่บเลย อ่ะชิมบ่
เผ็ดไหม
อืม ใส่บังหุ่ง อันดับแรกคือใส่บังหุ่งเลยนี่ใส่บังหุ่งแล้วก็มีหมักนาว มะเขือเทศหมักพริกเนาะ หมักถั่วแซ่บเม็ดกระถินพร้อม กินแล้วก็นัวได้อย่าไปอ้าปากใส่ไผ่เด้ อืม <laughs> อุ้ย
เผ็ดไหม
แซ่บซิมมาล่ะ ซิมมาล่ะเผ็ดเด้ อืมแซ่บ อืม
ตำลาวแบบ
เพราะว่ามันเผ็ดไหม
หน้าตาเหมือนตำไทยนะ
อืม
ถ้า
เออ
ถ้าไม่เผ็ดแต่แม่กินได้ถ้าไม่เผ็ดแต่แม่กินได้
แซ่บ ซิมบ่ จากกล้องซิมบ่ <laughs> ทุกทุกคนอยากกินน้ำแล้วอันนี้แซ่บ อร่อยมันไม่เผ็ดกำลังดี มีมะเขือนี่พ่อม อืมปลาร้าปลาแดกเพิ่นหอมอยู่ใส่นะร้าน ตลาดอย่างนะ ตลาดตลาดแรงเนาะตลาดแรงรักรักอย่างนะพี่เขาบอกเมื่อกี้รักสองรักสิบสองรักสองสโมสร <laughs> สโมสรอย่างสโมสรสโมสร ตาหนวด <laughs> นั่นแหละอยู่บนรักสองกับรักสิบสองเด้อประมาณนั้นจำบ่ได้แต่บางคนเขาซื้ออยู่ตลาดอย่างนะ
ตลาดสโมสร
สโมสรรักมองหันมันรักอย่าง
หลักสอง
รักสองเนาะตลาดสโมสรรักสองเด้อไปซิมแซบแซบแซบจ้ะพี่นะซาวบาทสิบพันอืม สิบพันกีบเลยกินได้ทุกที่ นี่ตอนแรกว่าสิไปกินริมโขงย่านบ่ทันรถก็เลยมากินอยู่นี่แทนอันนี้คิวรถเนาะคิวอะไรอย่างนะเขาเอื้อนอย่างนะคิวรถเนาะ ลืมแล้วลืม <laughs> คิวรถเมล์
อร่อยไหม เพื่อนเพื่อน อร่อย รสชาติเหมือน เหมือนขนมปังน้องที่มันทาเนยมันของของที่มันเป็นแผ่นๆแต่นี่เป็น เป็นเป็นใหญ่ๆเหมือนเม็ดโฟมจังเลยก็เลยจุ่มๆเลยอะ กลับกลับแล้วค่ะ ไป กลับ
หมดเกลี้ยง ขอลาไปพร้อมกับตำลาว <laughs> อยู่สปปลาวแขวงสะหวันนะเขตนะจ๊ะ
พ่อเมื่อกี้มันตกอ่ะ
อันใดก็ฝากพี เอฟ ซี ฝั่งสปปลาวฝั่งไทยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยจ้าลาไปพร้อมตำลาวแซ่บแซ่บนัวนัวแห้งแซ่บแห้งนี่อุ้ยมีถั่วพร้อมจ้ะโอเคน้องมันนี่ขอลาไปก่อนเด้ออีฟอยู่แขวงสะหวันนะเขตสปปลาวเดี๋ยวสิข้ามไปมุกดาหารแล้วเดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วมาแบบ one day trip เลยสองชั่วโมง <laughs> แบบรวดเร็วจวดจ้าดเด้อโอเคน้องบ๊ายบายค่ะ เอ๊ะ อันนี้เรายังอยู่ด่านลาวอยู่ เดี๋ยวเราจะไปโน้นด่านไทยข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองนะคะมุกดาหารสะหวันนะเขต เดี๋ยวส่งพี่ตุ๊กตาเจอกันพอดีแล้วพี่ไปเที่ยวดานังเวียดนามมามาขึ้นรถตรงอ่าลาวสะหวันนะเขตเนาะ ชะอีอำเภอเขาชะอีจ้ะ จ้ะมุกดาหาร หนูเอารถมาค่ะ
บ้านนะ
อยู่บ้านศรีมงคลค่ะ
เขาเขาอยู่คำบก
อ๋ออยู่บ้านคำโบกเหรอคะโอ้จ้า
เที่ยวเมืองของมือ
หนูลูกเกษตรไพเราะ
เออ
รู้จักเกษตรไพเราะไหมจ้ะ อีฟจอดรถไปที่ด่านเดี๋ยวเรากลับแล้วเย่ถึงไทยแล้วเย่ พี่เขาจะไปเที่ยวลาวเนาะแต่ว่าคือลาวจะไปเวียงจันทร์ก็ช่วงนี้ก็บุรกูลก็หน้าฝนแกก็เลยแบบอุ้ยข้ามไปเลยมาสะหวันนะเขตแล้วข้ามไปดานังเลยค่ารถหกร้อยบาทจากสะหวันนะเขตไปแต่ว่าเราต้องนั่งรถประมาณวันหนึ่งอะ ก็คือสมมติแปดโมงเช้าก็ถึงนู่นก็ประมาณช่วงเย็นแบบเนี้ย ค่ะแต่ถือว่าคุ้มนะหกร้อยบาทเดี๋ยวรอบหน้าไปนะคะแล้วก็พี่เขาแนะนำว่าไปซาปาช่วงหน้าหนาวมีหิมะด้วยซาปาเดี๋ยวรอบหน้าเราต้องไปนะเวียดนามนี่ก็เป็นประเทศที่อีฟโหอยู่ในอยู่ในดวงใจเลยเดี๋ยวไปแน่นอนโอเคค่ะเมื่อกี้พี่ตุ๊กตากับพี่พี่อะไรนะ <laughs> คอมเมนต์ชื่อชื่อพี่ญี่ปุ่นเป็นพี่ลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะกับพี่ตุ๊กตาเนาะพี่ตุ๊กตาบอกอุ้ยอยู่มุกดาหารแต่ก่อนอยู่มุกดาหารเนี่ยเจอคนบ้านเดียวกันน่ารักมากเลยโอเคเดี๋ยวกลับแล้วนะคะเดี๋ยวขึ้นรถแล้วบ๊ายบาย